สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้ครับ ROV นะครับผมมาเล่นกันครับ แต่ดูดิครับผมมีไอลิงตัวหนึ่งนะครับแม่งโคตรยำเลยทุกคน
อืม
ทุกคนดูดิโอเคครับ มาดูกันครับว่ามันจะตายกี่ตัว ไปรับชมกันเลยครับ Let's go
ตอบ damage
เอ็มปล่อยเอ็มปล่อยปล่อยปล่อย นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหทำไมดวงคุณเป็นอย่างนี้วะดวงคุณอะ
สู่ ROV
ผมมาสองคนเราขี่มาสองคน
คุณดูเว้ยใครจะจ้าใครจะร้อง
อืมเดี๋ยวดูฉันนี่ตัวนี้ยังไม่ได้เดินเนาะ
ศัตรูไปด้วยกัน
ก็บอกแค่นี้ไม่เอาจอกอเกมเนี่ย
ตัวมันบางนะ
อืมโอเคอย่างเดียวเอง
ทำลายเกาะมันให้นี่สองบ่อสองบ่ออืมเคลียร์คลิปโคตรเร็วอุ้ยนาเวทปะไปกวนไปกวนใจมันหน่อยกวนใจมันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยอินี่ลมอินี่ลม
ไป มาดิมาดิ
เอาดิเอาดิโดนอีกบอลนึงอ่ะโดนอีกบอลนึงเอาจ้าจ้าโอ้ยเสียพลิกสองคนเลยโอ้ยเต็มป่าเลยสวยแล้ว
โอ้ยมันระเบิดตายอีก
โอ้โหแม่งเข้าป่าเฮียแบทแมนแม่งลากไปนู่นเฮ้ยไม่เบรดมั้งอะ
เดี๋ยวไอ้แมงระเบิด
ไม่เบรดมั้งนะ
หืม
อ๋อลิงตาย
ใครมอง
แดงแดง
ไม่ได้มองเลยเลย
แดงไปแล้วปิวแล้วตึ๊บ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 เจ็บชืบชืบมาดิมาดิอ่าใกล้ฝ่าเฮ้ยแบทแมนว่ะช่วยน้อยหนึ่งหนึ่ง
เออเป็นแมน
<laughs> เกือบซีดโอ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยลูกโป่งมันแตกแล้วลูกโป่งมันแตกแล้ว
นี่มีสี่ไว้ แซนแล้วเกมแซนแล้ว
ไปหนึ่งไปวางแท็บตรงนู้นหน่อยปะมีเหรอ
รอก็ได้ได้กันหลายคนเนี่ยไม่รอได้คนเดียวแอะเนี่ยไม่รอแล้วตายเลย
แบทแมนลมโดยโหดโดยตอนนี้ผู้จัดการเดินเกมของมันแล้วนี่ไง
เดี๋ยวรอ
เจ็บเอ้ยถ้าโดนตายแล้วมั้งเมื่อกี้เอาก่อนปะเฮ้ยลูกโป่งมันแตกแล้วลูกโป่งอีอีน้ำแข็งอ่ะ
มานาวมันหมดด้วยน็อตมานาวมันหมดด้วย
เหรองั้นก็เล่นมังกรเนี่ยก็
เออ
สวยโดนสองบ่อเฮ้ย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 เล่นมันดิเล่นมันดิไปไปหยุดมันก่อนดิโอ้ยไม่ทันเว้ย
อือ
บนบานเลย
โดนหน่อยดิเอาไอ้โดนหน่อยดิแบทแมนสีแล้วนะ
บนสองบนสอง
แบทแมนจะหายตัวมาแล้ว
ฉันกำลังไปฉันกำลังไปบน
นี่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 หนึ่งดอกหนึ่งดอกเร็วเร็วเร็วกูซูมให้กูซูมให้โบ๊ะไอ้เหี้ยโดนบังว่ะโอ้โหเวลสี่ด้วยเอ้ยมันหายตัวแล้วว้าวไอ้โง่ไอ้โง่
อืมเดี๋ยวแอซิดด้วยเรียก
ไม่ได้ด้วยอะ
ใครให้มันกลับใครให้มันกลับใครให้มันกลับ
ไม่ได้ก็ มันจะตีมันมันในนี่อันตีไปดี โอ้ตีแรงเกินเฮ้ยเอ้ย
หนึ่งเอาตังค์เร็ว
เฮ้ย
โอ้โหตีแรงเกิน
โอนไม่ทัน ทันป่ะ
แล้วไม่ได้ตีมันด้วยสกอร์โคตรเหี้ยเลยศูนย์สามศูนย์
ท่าไหนไต
ตอนแรกนึกว่าเจอไอ้แบดที่ไหนได้เจอไอ้ห้อย
เกมไง
วัดเชิงแล้วเงี้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยโดนคู่เอ้ย อ้าว
เร็วแล้ว
เกือบ
เล่นแบบเลอะเทอะแล้วน็อตมาน็อตกูมา
เดี๋ยว เดี๋ยวกูมีตีกูมีตีกันปุ๊บ กลับได้เปล่ามันกลับได้เปล่ามันกลับได้เปล่ามันกลับไม่ได้มันกลับไม่ได้
ลงสองเลย
สวย
กลาง
สวยครับสวยครับฉันมีเปิดแมปแล้ว ออกสโลเลย หนึ่งวิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งวิ่ง
ฟิกเกอร์ ไอ้ฟิกเกอร์สุด
เอ้ยอ้อยมาอ้อยมาอ้อยมาอ้อยไปไหนอ้อยไปไหน
ไปบนเลยขึ้นบนนะขึ้นบนไปไปขึ้นบนหน่อย
ไอ้นี่ก็แข็งมัวสวยหมด
จะไปขึ้นเหรอจะไม่
อือหือ
เอ้ยเอาเปล่าน็อตมีตีเปล่า
คุณจะเอาเลยเหรอ
ไม่แบทมา
อ๋อ หาวิเมนติ เอ้ยแบทแมนแบทแมน แถวเนี้ยแถวเนี้ย
มันไม่กล้าเดินมามันเดินมามันเจอ
นี่อ่ะ บึ๊บ
ผมไม่ตายด้วย
โอ้ยโดนแรกโอ้ยแบทแมน
ไม่ขี้เลยชิบหาย
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย โอ้โหรอดด้วยโอ้โหรอดด้วยดูดิ ดูดิดูมันดิ
เทเทที่หมายตอนนี้
โดนดิต้องโดนดิ หนึ่งบอ โอ้โหแบทแมนรอด
ไปมาแล้วไปที่มาแล้ว
ดีหน่อยดิ
เนี่ย
มาตียังมาตียัง
ตีแล้วตีแล้วมามามา
ต้องอยู่
บายบาย บายบาย
อืมไม่ทัน
โอ้ยแฟดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ชนะบนนะชนะบนนะ
แฟดอยู่ในป่านี้ว่ะ
ก็
เอ้ยมีโลเปล่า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 
ใครอ่ะ มันแข็งอ่ะ
อืม
เฮ้ยเล่นมันดิตายแล้วตายแล้วฉันตีให้เดินเข้ามาในป่าเอา อืมกูเอาคนเดียวเลย
ตีไม่ขี้เลยลูกพี่
หนึ่งบอปึ๊บ เฮ้ยแบทแมนอีกแล้ว
มีโยสูตีหน่อย
เฮ้ยมีมีมีแฟดด้วยมีแฟดด้วยหนึ่งมีแฟดด้วย มีแบทแมนด้วย อุ้ยหลบสวย
โอ้จนขี้ย่อยแรงแล้ว
สวย
มันไม่รู้ไงว่าไม่มันมีหวาดเนี่ย
เออมันคงไม่เห็น ตายเลยเพื่อนสวย
ไปกลางแล้วไป
ระวังอีอันติมันยิงมานะเคลลี่อ่ะ เออ เออเฮ้ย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 ยังไงเฮ้ย เฮ้ยลูกโป่งมันแตกแล้วลูกโป่งมันแตกแล้ว ฉันไม่มีล้างนะ
อือหือ พี่เยซูอ้อยไม่ได้ว่ะยังแรง
นี่ไง ไปไกลๆ จุก จุก จุกไอ้โง
ย่อยเจ็บ่นะ
ไอ้โง่ใครมาวะ โอ้ โอ้ยเฮีย จะหลอดอยู่แล้วตัด แบทแมนแม่ง
โอ้ยยังไม่แช่ เสีย
ไปมาไปมา
แบบแบบ
แบทแมนแม่งไปถึงนู่นเอาวะกดล่างนะอ๋อแตกก็แย่เฮีย
อยากได้
ด้วย
เที่ยวดีกว่าเที่ยวนู่นดีกว่า
เอื่อนเต็มนั่นนั่น
ฮะ
Enemy invading jungle.
ที่น้องพอ
เออมันเจ็บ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 
เอามังกรอยู่นะ
ได้
โอ้สวย
ไม่ได้
สวย
โอ้ยเจอต่อย
โอ้ย เจอใครอีกอะแบทแมนเนาะ
เจอเจอแบทอีท
หนึ่งเปียวางแทบเพื่อน ยิงมัน โดน โดนปะวะ เอ้าเกือบไปแล้วไปบนก่อน
เกมนี้ว่า
ปล่อยก็
ต้องเปลี่ยนเชิงแล้วต้องเปลี่ยนเชิงแล้วเพื่อนหน่อย
ไม่ดี
อืม รู้สึกว่าจะเป็นฟอร์มหมาแก่แล้วตอนเนี้ย
ไหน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  ไหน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 
บนคลิปเยอะนะ
อ๋ออยู่ทางนู้นแก อยู่ทางนู้น
อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยอยู่กลุ่มฟ้าแล้วนี่แหละ
นั่นไง โอ้ไม่ทันว่ะโทษที
แต่เด้อ
จะไปไหนวะ
โอ้ดอกเดียว
เออ โดนกูชัดดาว เฮ้ยพนมทำไรอะ ช้าไป
วางดักอยู่
อุ้ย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 ฟิกเกอร์มีฟิกเกอร์แหมแหม
โดน
โอ้ยโอ้ย กูตายฟรีไปดีกว่าสวยครับ
กูเจอแม่งเกือบตาย
Dark Slayer has been summoned.
เอามังกรเอามังกรโซนอยู่ ตีแรงอยู่
โอ้โหโคตรเชี่ยเลย
เอาอีกแล้วเหรอฮะลิง
โดนตี
ทีละ
เร็วเร็วเร็ว
เดินมาแล้วตีกินหลบกันเลย
เรียบร้อยกะลีกู
โอ้โหบนตี
มันต้องกลับมาเคลียร์ มันต้องกลับมาเคลียร์ ฮึบสโลไม่ต้องเดินในป่านั้นน่ะสองตัวสามตัวสโลสโลตายไปเลยครับสวยครับ เอ้ยกูก็ตกใจไอ้เหี้ย ไปถึงอีกวาย เฮ้ยเปิดแมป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  ฮึบ อืมเกือบ
Our middle lane tower is
แบทแมนเมื่อกี้ ไปก่อนไปก่อนเว้ย
มาแล้ว
ต้องออกกันเวียนแล้วเนี่ย ฮึบ
โอ้ยขนาดกูขี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย โอ้ยก็ยังมาอีกอะเนาะแบท
โอ้ ยโดนอีกแล้ว แม่งปวนชิบหายเลยว่ะ เดี๋ยวเหลือหนึ่งก็มาเอา มาวางแท็บหน่อยเร็ว เดี๋ยวมาวางแท็บแล้ว
นี่รอเป็นเก้า
โซนรอ
เฮ้ยเอลสูว่ะ
นี่คนลึกพี่เนี่ย
ก็รอ
หนึ่งวางแท็บแล้วตรงนี้ ตึมเต็มเต็มเอออะ
อุ้ยโดน
ไม่ทันอีกไป หนีหนี
<laughs> จะด่า
หนีหนี เออ ตะโลแล้วตะโลแล้ว ไปแมนเข้าหลังฉัน ตะโลแล้วตะโลแล้วสวย มาทำไมเยอะแยะ มาทำไมเยอะแยะอ่ะ ไม่ถึง โอ้ย
ตีมือซะ
น่าออกล้างว่ะ หนึ่ง
ตัดไหลอยู่มูลา
เอ้ยน่าเอาน้ำแข็งอ่ะ
เฮ้ยยื้อไว้
โอ้ยดูดิ
อืม
ยื้อไว้ยื้อไว้ยังให้กลับ
ตู่ให้มัน
หนึ่ง
ตู่ในพุ่มใน
แถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยหนึ่งไปโน่นแล้วโน่นแล้ว มันหาจุดวาร์ปมันหาจุดวาร์ป
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแตกตอนป้อมอ่ะ
วาร์ปอยู่เนี่ย
เม็ดเดียวแตกอะตรงนั้นอะจริง สวยเว้ยงั้นก็ได้บาแลกเว้ย
อืมนี่ตายเป็นสิบแล้วเว้ย
ตายนก
อืม ฉันว่าเกินสิบสองอ่ะ
ไอ้แบท ไอ้เขาเดินเจอเขาเดินเจอแบทอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม นี่แค่ครึ่งเกมเองนะ แล้วอีกครึ่งนึงอ่ะ <laughs> เอ้ยมาแล้วลิงอ่ะมาเลยเกมแล้วต้องมาแล้ว
เดี๋ยวเซลวิ่ง มาแล้วของฉันมาแล้ว
เน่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 มีแท็บเต็มเลย หนึ่งเอา
กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมา
หนีหนีหนี หนีหนีเออ
ดาร์กเปล่า
ชิบหายแล้วครับ โอ้ย เหยียดแมม อุ้ยหลังโดนหลังโดน หนึ่งยิงสวนเลยสวย สวยครับสวยครับ สวยครับพี่ดีครับผม
ดาร์กเปล่า
เอ็มสู้ได้ สกิลสองมันหมดแล้วแบทแมนอีกแล้วแบทแมนอีกแล้ว
ยังไง
มันเปิดหายตัวด้วย
อือหืออันติมาไม่ทันมึงมึงมึง
เหี้ย เอ้ยมันหายตัวอีกแล้ว แบทแมนรอไปหก
อืม
สิบเอ็ดไล่สอง
ไม่ได้หงอยเลยกูไม่ได้หงอย
เอส สามเนี่ย
เตือนใจ
ฉันว่าสิบห้าเว้ย เฮ้ยคุณทำได้
คุณเนี่ยลบหลู่
อืม
จะเอาโหลขึ้นนะ
เออตรงนี้มีแท็บเยอะแยะเล่นตรงนี้ได้เนี่ยเราเล่นตรงเนี้ยเอ็ม หนึ่งวาง
เออ
ไหน
แท็บอย่างดี
รอ
เออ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 ดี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 
เลย ยังไงคุณต้องแยกกันนี่หว่า
สิปักจะไปหาสิปักจะไปหา
ต้อง
โซโลคิว
มันมาแล้วเนี่ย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 
น็อตน็อตกูบ้าน็อตกูมาน็อตกูมา
ฮัลโหลฮัลโหลเอ็ดอียังอยู่เนาะ
น็อตกูมา
ชึบ ชึบอุ้ยกูยังไม่ได้ออกมาเลย โอ้ยมันได้ว่ะ
อื้อหือตายห้นึ่งโลครับพี่น้อง
โอ ย เอ้ยน้ำแข็งอีน้ำแข็งอีน้ำแข็ง
เล่น พาดาร์กเข้าบน
หนึ่งโลครับพี่น้อง
เขามีแถบเขามีแถบตรงเนี้ย
ไอ้แบทนี่มันตัวปัญหาจริงๆนะเว้ย
จริงๆเออฉันฉันไม่ให้มันกลับฉันไม่ให้มันกลับ เอาไปดิปัก โอ้ยฉันโดน โอ้ ยเหี้ยอีกแล้ว อย่างนี้อีกแล้วสวยมุหลาดมาพอดีโดนได้บนได้ที่ปักบนได้โอ้โหนิดเดียวเอง
บน
โอ้ยมีโอ้ยมี
แตกแล้ว
แล้ว
มีตวงมีตวง คลอดลูกมันคลอดลูก เนี่ยไอ้เหี้ยแบทแมนอ่ะของจริง เอ้ยเหลืออีกป้อมเดียวของเรา
หาไม่เจออะ
เอ้ยเหลืออีกป้อมเดียวเหลืออีกป้อมเดียว มันบ้าคิวของมันน่ะ Surprise motherfucker ปล่อยกลางปล่อยกลาง
ต่อดาเมจ
เอ็มปล่อยเอ็มปล่อยปล่อยปล่อย นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหทำไมดวงคุณเป็นอย่างนี้วะดวงคุณอะ
ตัวผมจะจัดเลย
โอ้ดวง ดวงคุณชงเกิน
โคตรเหี้ย
โอ้โห หมุนเป็นวงกลม
แต่ ร้องไงก็อยู่ในห้องน้ำ
ส่วนดาร์กส่วนดาร์ก
หมุน หมุนเป็นวงกลมเลยเอ้ยเช็คดักเว้ยหนึ่งปลาวางแท็บหนึ่ง เออโซนไหนก่อนเลยกูโซนไหนก่อนเลยเอา มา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 
เฮ้ยล่าง
วางหมดวางหมดวางแท็บเลยวางแท็บเลย วางไหนกี่อันวะ
คิดว่าฉันจะไปแล้วฉันจะโดนโดยแบทอีกไหมเนี่ยสิบสามแล้วเนี่ย
สวย เนี่ยเลยในวงไอ้หนึ่งเนี่ยไม่มีทางตายแล้วจริง เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแป๊บๆวะใช่ปะวะใช่ปะวะ
โห เอ็ม
ใช่
มีโหลครึ่ง
เออจริงด้วยเอ้ยไอ้หนึ่งรอมันไอ้หนึ่งรอมัน
อืม
จะเดินไปไหนแม่นี่กูใส่ตาไว ดีกูใส่ตาไวอ่ะ
เอ็มยังไงเอ็ม
หนีสิครับ
เอ็มเฮ้ยทะลอยก็ไป เย็ดโดสโลแล้วสโลแล้วสโลแล้วตายอย่างนี้ตาย ตายแน่ตายแน่ อ้าวเจ้า ไม่โดน damage ไม่โดน damage สวยอยู่ในวงฉันอะไม่โดน damage เฮ้ยจบครับแบบนี้ บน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 ตามมันหน่อยตามมันหน่อย
ผิดผิดแผนเว้ย
เฮ้ย
รอดเว้ย
ทำไมอ่ะ อ๋อไปถึงอ่ะ แหมสิบสามเหี้ยเกือบหนึ่งสิบห้าแล้วเมื่อกี้
รอมันดิก็รอมันดิ
เอ้ยเดี๋ยวกูปิดปากถ้ำก่อน
The iron defense line has disappeared.
ฮอตช็อต ฮอตช็อตโดน
ดีป้อมมันครึ่งกับใต้
โอเคครับผมสนุกกันไหมครับผมถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ